สวัสดีครับหมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันในกระบี่เย้ยยุทธจักรสามนะครับ วันนี้ขออนุญาตมาบอกนะครับว่าระบบการซื้อขายการ Earn การซื้อขายตลาดกลางนะครับ ว่ามีอะไรยังไงบ้างนะครับ คือหลายคนอาจจะไม่รู้ว่าเกมนี้เราสามารถกดเร็วได้ครับนี่เห็นนะกดคำว่าแลกเปลี่ยนแวบแต่เนื่องจากว่าเขาไม่อยู่นะครับ <laughs> เขาก็เลยไม่ได้รับก็เอาเป็นว่าบอกให้ฟังนะครับ ต่อไประบบซื้อขายจะมีหลายอย่างเลยคือระบบสวมใส่ อันนี้คือระบบประมูลโลกนะครับอ่าเราสามารถดึงคู่หูได้แต่ว่าเราต้องรอให้จบกิจก่อนมันถึงจะมีของขายนะครับ อย่างถ้าคนที่เขามีเงินเขาก็จะไป ดึงคุณชายหลงอู่มานะครับ ถ้าดึงในกิวจะแค่ หกพัน เอง อันนี้มันประมูลโลกนะครับ นี่ต่อไปในส่วนเหรียญยศตานะครับผมอันนี้ก็ใช้กันเยอะในการอัพตาอัพขั้นอัพยศนะครับ ซึ่งก็จะเป็นการได้เปรียบ ถ้าเกิดเรายศเราสูงกว่าคนที่เราตีเนี่ยเขาจะตีเราไม่ค่อยเข้าเราจะตีเขาแรงนะครับ เห็นนะต่อไปเป็นในส่วนการประมูลกิลมีตั้งแต่เที่ยงครึ่งนะครับ ก็คือการเข้ามาตีบอสหลังจากบอสตายเสร็จก็จะมีการประมูลกิลเราก็สามารถไปดึงได้ ต่อไปคือตอนสามทุ่มครึ่งนะครับ ก็จะเหมือนกันเลย ถ้าเกิดสมมติ คนในกิลเนี่ยเขาดึงอะไรไปใช่ไหมครับ หลังจากที่กดจบกิจกรรมเนี่ยมันจะมีการแชร์ทองปันผลกัน นั่นเท่ากับว่าถ้าเกิดสมมติมีคนที่ในกิลอ่ะถ้าเราไปอยู่กิลที่แบบเป็นสุลต่านป๋าๆหน่อยอย่างเงี้ยมีคนดึงของเยอะเราก็ได้ทอง แบ่งปันแบ่งผลกันเยอะนะครับ ประมาณนี้ อ่ะต่อไปเป็นกระบวนของฉันนะครับ เข้าร่วมกิจกรรมกิลตลาดประมูลแล้วก็รับปันผลอย่างที่หมีบอกนะครับ ก็คือถ้าเราไปอยู่กิลใหญ่ที่เป็นตานๆหน่อยอย่างเงี้ยแล้วเขาแบบดึงของกันเยอะ หลังจากจบปันผลเราก็จะได้เยอะตามด้วยนะครับ ประมาณนี้ อ่ะต่อไปในส่วนระบบแผงลอยเกมนี้ค่อนข้างดีอย่างหนึ่งคือเราสามารถหาหยกเขียวได้เลยโดยที่ไม่โอหมีไม่ต้องเติมหยกเขียวเลยเอาหมีพูดได้แค่นี้เลย เอ่อหยกเขียวเนี่ยถ้าเราจะเอาเอ่อพวกหินวิญญาณระดับสูงสีเขียวพวกนี้เอามาขายเนี่ยหาจากไหนใช่ไหมครับ ระดับสูงมันมันมันดูยังไงใช่ไหมอ่าดูตรงนี้เลยครับนี่ อ่าเพื่อนๆเลื่อนขึ้นไปเห็นไหมถ้าเป็นระดับต่ำเนี่ยที่เราหาง่ายๆมันจะอยู่ข้างล่างถูกไหมครับแต่ถ้าเกิดสมมติเป็นตั้งแต่เอ่อหน้าผู้ชายพี่คนนี้ นี่ เอ่อตั้งแต่ดาบเหล็กบางเนี่ยครับตั้งแต่พวกนี้ของพวกนี้มันจะต้องได้จากการเปิดกล่องเขียวหรือการตีบอสก็ได้ค่อนข้างยากครับแล้วก็ขายมีคุณค่ามูลค่าที่แพงมากเลยก็ประมาณ ห้าร้อยถึงเจ็ดร้อย ซึ่งจริงเราลงทุนน่ะการเปิดกล่องเนี่ยนิดเดียวเองอ่ะเดี๋ยวมีขออนุญาตพาไปแนะนำนะครับ นี่ กล่องเทียนจีคือกล่องเขียวเนี่ยเราต้องเอาอะไรครับคุณอ่านี่กุญแจเทียนจี้เนี่ยในการซื้อก็คือดอกละสามสิบแล้วถามว่าคุ้มไหมอ่ะเดี๋ยวมีเปิดให้ดูสองดอกเลย นี่ ถ้าเราดวงซวยจะได้ทองคืนครับ แต่ถ้าเราดวงดีเนี่ย เราก็จะได้เป็นในส่วนเจ้าตาที่หมีบอกหน้าหน้าแบบตะเกียครับ ซึ่งอะไรครับ ซึ่งเราสามารถขายได้ครับ นี่เห็นไหมมีขายอยู่เห็นไหมได้หกร้อยหยก อ่าอีกอันนึงได้ห้าร้อยสี่สิบเพราะนั้นแล้วถ้าเกิดมีคนถามหมีมาเยอะว่ากองเขียวเนี่ยเราควรลงทุนไหมหมีแนะนำว่าให้ลงทุนในช่วงแรกอาจจะมีกดเติมบ้างครับเนี่ยอันอย่างของหมีเนี่ยหมีเติมแค่หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทแค่หยกเขียวแค่เนี้ยหมีก็สามารถหมุนหยกหยกเขียวเนี่ยขายเนี่ยมันได้เงินมากกว่าอยู่แล้วถูกปะอย่างเช่นถ้าเกิดเราลงเราลงทุนเนี่ยกุญแจสามสิบแต่เราขายได้ห้าร้อยหกร้อยก็กำไรสิบเท่าอุ้ยมากกว่าสิบเท่ายี่สิบเท่าเลยดิถูกปะ ซึ่งเกมนี้มันก็ค่อนข้างดีอย่างหนึ่งนะคือกล่องเขียวมันหาง่ายมากเลยครับเนี่ยได้จากความขยันล้วนๆเลยเห็นไหมนี่ลงกิจกรรมครับ จอมยุทธพเนจรอ้าวอีกแล้วหอพยัคฆ์ก็ได้อะไรก็ได้หมดเลยนะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยเออแต่ว่าประลองยอดยุทธไม่ได้นะครับแต่อย่างอื่นได้เกือบหมดเลยอันนี้ก็ไม่ได้ ประมาณนี่อันนี้ก็ได้เท่าที่หมีดูนะวันหนึ่งประมาณสี่กิจที่ได้ครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆควรจะลงครับ แล้วถามว่าควรลงทุนไหมควรลงทุนก็แค่เติมกุญแจหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทได้ได้หยกเขียวมาสามร้อยใช่ป่ะสามร้อยเปิดได้สิบ สิบกล่องถูกไหมสิบกล่องเพื่อนๆสุ่มได้ทองก็ได้ทุนคืนถูกไหมครับถ้าเกิดเพื่อนๆสุ่มได้ เอ่อตาวิญญาณที่เป็นระดับสูงก็ไปขายห้าร้อย เจ็ดร้อยก็มีรายได้ก็ได้ถูกไหมครับประมาณนี้คือมีจะสื่อว่าเกมค่อนข้างทำมาค่อนข้างดีนะเป็นการแบบหมุนเงิน บริษัทอาจจะได้เงินใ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 นการที่เราลงทุนครับประมาณแค่หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทก็จริงใช่ไหมแต่ว่าเราก็สามารถที่จะไปเปิดของเขียวเนี่ยไปหมุนหาจิตวิญญาณเนี่ยที่มีราคาสูงกว่าไปขายห้าหกร้อยเจ็ดร้อยถูกปะเนี่ยหมีก็ทำแค่นี้แหละ บางคนบางคนหมีเห็นดองกล่องเขียวไปเยอะมากเขายังไม่กล้าเปิดยังไม่กล้าลงทุนหมีบอกได้เลยคุ้มครับ ก็อันนี้คือของหมีนะ คือหยกทองเนี่ยเราเออหยกเขียวเนี่ยถ้าเรามีเยอะเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนมูลค่าได้ครับ นี่เห็นไหมนี่เราสามารถเอามาซื้อพวกนี้ได้เลยเห็นไหมเราก็จะได้เป็นในส่วนทอง อ่าเปิดคู่หูอะไรพวกนี้เห็นไหมมีว่ามีว่าระบบมาทำมาค่อนข้างดีนะโอ้ คือแบบบางอย่างเนี้ย ถ้าเป็นเกมอื่นต้องเติมอย่างเดียวใช่ไหมเกมนี้เราสามารถหาฟรีได้ไง แต่อาจจะต้องมีลงทุนนิดนึงครับอาจจะต้องมีลงทุนแบบหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทเปิดได้สิบกล่องก็สมมติเพื่อนได้แบบ หินวิญญาณระดับสูงมาสักห้า ห้าห้ายี่ห้าเอาแบบคิดง่ายๆเลยก็สองพันห้าลงทุน สามร้อยได้กลับมาต้องสองพันสองไงก็คุ้มกว่าใช่ไหมประมาณนี้นะครับยกตัวอย่างยกตัวอย่างให้ฟังนะ อ่ะข้อดีของเกมนี้อีกข้อหนึ่งนะครับที่เพื่อนๆสามารถหาได้เพื่อนๆสามารถหาทุกอย่างมาขายได้เลยครับเห็นไหมทุกอย่างเป็นทองเป็นเงินหมดเลย หมีก็มีขายพวกตำรานะขายได้หลายอันเลยด้วยสองสามร้อยสี่ร้อยอะไรพวกนี้แล้วเราสามารถหาหินวิญญาณมาขายได้เห็นไหมครับทองอันละสองร้อยห้าสิบ สองร้อย แต่ถ้าเกิดเป็นผู้เล่นที่แบบว่าเขาเติมใช่ไหมถ้าเขาเติมเขาก็สามารถไปซื้อหินวิญญาณอัดอัดของทั้งตัวเนี่ยถ้าใส่ตรงสายเนี่ยเวลาเราสงครามเราจะเก่งมากเดี๋ยวมีจะลงคลิปต่อไปเป็นคลิปที่เอ่อ ยี่สิบอะ วี เอส ยี่สิบอะแต่ว่ามีใส่ของเป็นเดี๋ยวมีให้ดูเลยว่าหมีแทบไม่ตายเลยครับโดนลุมห้าหกคนเจ็ดคนสิบคนก็ไม่ตายถ้าเราใส่ของเป็นอะนะประมาณนี้ เพราะนั้นแล้วเกมนี้สายฟรีสายเติมแล้วสามารถอยู่ได้ครับแต่ว่าเพื่อนๆจะต้องหาของมาขายแค่นั้นเองไม่มีอะไรมากมาย คือถ้าเป็นอย่างเกมอื่นมียกตัวอย่างนะอย่างหยกเขียวอย่างเงี้ย มันต้องเติมอย่างเดียวใช่ไหมแต่อันนี้ยังดีครับที่เราสามารถแบบหาหินวิญญาณระดับสูงมาขายได้ก็ประมาณนี้แหละครับ อ่ะต่อไปเป็นในส่วนการสร้างรายได้ข้างนอกก็ยังสามารถสร้างได้อย่างเช่นการขายโค้ดใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวมีแปะให้ดูนะแล้วก็แฟชั่นคือต้องบอกว่าเกมนี้แฟชั่นราคาค่อนข้างแพงมากครับอ่ะเดี๋ยวมีขึ้นให้ดูเห็นปะโค้ดลงทะเบียนล่วงหน้าเราสามารถเอาไปขายเป็นข้างนอกก็ยังได้เห็นป่ะได้เงินด้วยนะครับ อันนี้เป็นข้อดีของเกมนี้หลากหลายเลยนะอ่ะต่อไปก็คือพาหนะแห่งยุทธภพอ่ะเดี๋ยวมีลงรูปให้ดูเลยเห็นไหมคือต้องบอกว่าบางคนนะครับ บางคนอย่างเงี้ยเขาก็เอ่อมีการที่อะไรครับเขาก็ไป เขาก็ไปกดซื้อใช่ไหมพาหนะมาอ่ะเดี๋ยวมีพาไปให้ดูนะครับ นี่บางคนอย่างเงี้ย บางคนอันนี้คือที่หมีเห็นนะนะเขาก็ทำอย่างที่วิธีที่หมีบอกเลยแหละก็ไปเปิดกล่องเขียวแล้วก็เอาหยกเนี่ยไปขายใช่ไหม เอาเอ่อตาวิญญาณระดับสูงไปขายเขาก็สะสมเนี่ยหยกเสร็จแล้วเขาก็มาซื้อก็ได้ครับเนี่ย เราสามารถซื้อสัตว์เทพก็คือหมีจะสื่อว่าเกมนี้เราสามารถหาหยกเขียวฟรีได้ อาจจะลงทุนนิดๆหน่อยๆอ่ะแต่ก็คือคุ้มถูกไหมลงทุนเสร็จแล้วเราไปขายเก็บสะสมไปเรื่อยๆเขาก็สามารถมาซื้อสัตว์เทพได้ครับโดยที่ไม่ต้องเติมบาทเห็นไหม อันนี้คือข้อดีของเกมนี้มากเลยที่ เราสามารถซื้อสัตว์เทพได้โดยที่เราไม่ต้องลงทุนอะไรมากถูกไหมครับ ถ้าเป็นหมีหมีซื้อใช่ไหม ของหมีมันสิบแปดฝ่ามือพิชิตมังกรมันต้องเอ๊ะตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้เออมังกรแต่อยากได้มังกรถ้ามีขี่มังกรนี่เท่เลยเข้ากับธีมเฮ้ยนกงูน่ารักว่ะ อ่ะก็ประมาณนี้แหละครับที่หมีจะสื่อว่าเกมก็ค่อนข้างทำมาดีในการลงทุนนะ อ่าในการลงทุนจะไปขายข้างนอกก็ได้อ่ะอย่างบางคนอย่างเงี้ยเขาซื้อแฟชั่นตัวแพงๆมาเลยเท่ๆใช่ป่ะเขาก็เอาไปขายนอกก็ได้ครับขายทั้งไอเดียก็มีคนเอาใช่ป่ะ มีเห็นเยอะอ่ะเขาไปขายทีหลักพันอ่ะแต่ขอไม่บอกครับเดี๋ยวลองไปดูเอ่อเช็คราคาในบอร์ดเกมแล้วกันประมาณนี้นะครับ อ่ะอันนี้มีก็สรุปนะครับข้อดีสำหรับเกมนี้ที่เพื่อนๆสามารถหาหยกเขียวเองได้อาจจะมีลงทุนก็นิดๆหน่อยๆอ่ะถูกไหม อ่าแล้วก็บทระบบการซื้อขายที่ทำมาค่อนข้างแบบเออหลากหลายดีเราสามารถลงขายทองหาของขายทองเองได้คือสายฟรีอยู่ได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าเกมนี้เราสามารถหาหยกเขียวเองได้โดยที่ว่าเราไม่ต้องเติมก็ได้แต่อาจจะแบบถ้าช่วงแรกก็ต้องมีเติมนิดนึงอ่ะอาจจะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทเปิดได้สักสิบกล่องสิบกุญแจก็คุ้มแล้วใช่ไหมเราก็ได้ที่เหลือก็เอามาขายมันก็กำไรอยู่แล้วประมาณนี้นะครับอ่ะเผื่อใครมีคำถามอะไรเกี่ยวกับระบบซื้อขายก็สามารถพิมพ์พูดคุยแลกเปลี่ยนได้เออ เราสามารถซื้อขายขายของนอกได้นะ พอดีหมีไม่มีเพื่อนไม่ไม่รู้จะกดระบบเดียวยังไง คือสมมุติเราคุยตกลงกับเขาอย่างเงี้ยเออเราก็สามารถกดไปคุยกับเขาได้เห็นปะอย่างเช่นเอาพี่ซื้ออันนี้ผมใช่ไหมครับ ก็ไปตกลงกันข้างนอกเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยแล้วเสร็จแล้วก็มากดแลกเปลี่ยน สวัสดีครับผมขอขายของหน่อยครับหมีมาขายของอะไรประมาณนี้นะครับ อ่าแล้วเจอกันนะครับ